นะคะ ส่วนสทศนะคะเขาเคยเป็นคนออกข้อสอบในระบบ TCAS มาก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวนี้คือไม่ใช้บริการแล้ว สสวทเป็นใครคะ คนออกทั้งแบบเรียนนะคะ วิทย์คณิต แล้วก็เป็นคนออกข้อสอบวิทย์คณิตเราด้วยนะคะเก่งมากนักเรียนนะคะ เลขที่31นะคะ มาแรงมาก ไปต่อจ้ะในข้อที่3นะคะ เว็บไซต์กลางค่ะของระบบ TCAS เนี่ยค่ะ คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่าอะไรนะคะ เว็บไซต์ปีปัจจุบันนะ เว็บไซต์ชื่อว่าอะไรดี TCAS ACTH นะคะ หรือ studentmytcas.com หรือ SKR ACTH หรือ mytcas.com ดีคะ SKR แน่เลยนะคะ เว็บไซต์นี้ศูนย์กลางจักรวาลใช่ไหมคะ เว็บไซต์ไหนดี คุ้นๆไหมคุ้นๆไหม โอ้ยเก่งมากนะคะนักเรียนนะคะ ไม่มีคนตอบ SKR เยี่ยมยอดนะคะ สำหรับเว็บไซต์กลางนะคะคือ mytcas.com นะคะ ไม่ต้องใช้รหัสในการเข้าสำหรับเว็บไซต์นี้ใครๆก็เข้าได้เด็กอนุบาล2อยากเข้าไปดูเล่นๆก็สามารถเข้าได้นะคะจำให้แม่นด้วยนะเว็บไซต์นะคะ มันสลับกันขึ้นเว้ยนักเรียนไปต่อนะคะ ข้อที่4เราสามารถกดยืนยันสิทธิ์รอบต่างๆได้ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่าอะไรนะคะ ยืนยันสิทธิ์นะ TCAS ACTS Student mytcas.com SKR หรือว่า mytcas.com คะยืนยันสิทธิ์ได้ที่ไหนคะ นะคะ ตอบได้ไหมตอบได้ไหม อุ้ยนะคะ อันนี้ให้จำไว้เลยนะคะ เว็บไซต์กลางที่เอาไว้ประชาสัมพันธ์คือ MyTCAS แต่เมื่อใดก็ตามที่เป็นบริหารจัดการสิทธิ์ส่วนตัวของนักเรียน จะใช้ studentmytcas.com ที่เดียวนะคะ อันไหน ด้านล่างด้านล่าง มองเห็นไหมด้านล่าง สลับเป็นเลขที่27แล้วนะคะ อุ้ยมาแรงต่อไปข้อที่5นะคะ หากเราไม่ต้องการเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยที่เรายืนยันสิทธิ์ไปแล้วค่ะ เราต้องทำยังไงนะคะ เรายืนยันสิทธิ์ไปแล้วนะ แต่เราไม่อยากเรียนนะคะ อันดับแรกคือกดไม่ใช้สิทธิ์ในระบบ อันที่2กดสละสิทธิ์ในระบบ 3นะคะ อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร โทรแจ้งมหาวิทยาลัยดี โทรไปหามหาวิทยาลัย หนูไม่เรียนแล้วค่ะ บายค่ะ วางอย่างนี้ได้ปะ ทำไงดี ถ้าเรากดยืนยันสิทธิ์ไปแล้ว แล้วเราไม่อยากเรียนค่ะ ทำยังไงได้บ้าง อุ้ยเก่งนะคะ ถ้าเรากดยืนยันสิทธิ์ไปแล้วนะลูก วิธีเดียวกันที่เราจะไม่เรียนต่อที่นั่นน่ะทำได้วิธีเดียวคือกดสละสิทธิ์ในระบบ สละสิทธิ์ทำได้คนละกี่ครั้ง สละสิทธิ์ ครั้งเดียวนะคะ ถ้าคำว่าสละสิทธิ์เลยนะคะทำได้คนละ1ครั้งถ้วนเท่านั้น ไปต่อจากวิปิงปองก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ ในปี 68 นะคะ การรับสมัคร TCAS มีทั้งหมดกี่รอบกี่รูปแบบนะคะ เมื่อวานได้ยินพี่เขาพูดแวบๆนะคะ 5 รอบ 4 รูปแบบ 5 รอบ 5 รูปแบบ 4 รอบ 5 รูปแบบ หรือ 4 รอบ 4 รูปแบบดีคะ TCAS ปีปัจจุบันนะคะ มีกี่รอบกี่รูปแบบคะ เอ๊ะรูปแบบคือเกณฑ์การรับเข้าค่ะนะคะ เมื่อวานพี่เขาพูดค่ะนะคะ ได้บอกเมื่อวานหนูไม่ได้ฟังค่ะครูนะคะ เก่งมากนะคะ มี 4 รอบ 4 รูปแบบนะคะ เก่งๆนะคะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะ จะเป็น 4 รอบ 5 รูปแบบ รอบที่ 3 มันจะมีเกณฑ์ให้เลือก 2 เกณฑ์ แต่เดี๋ยวนี้ยุบรวมนะคะ เป็น 4 รอบ 4 รูปแบบนะ โอ้ไฟลุกเลยนะคะ ไปต่อจ้านะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ อันนี้ใครผิดจะเคาะหัวนะคะ รอบที่ 1 ในระบบ TCAS เรียกว่ารอบอะไรนะคะ มีสติในการอ่านด้วยนะคะ รอบ 1 ค่ะ คือรอบอะไรคะ น่าจะใช่แหละนะคะ รอบอะไรดี ใครตอบผิดครูจะล่าตัวนะคะ อุ้ย ค้างปะเนี่ย ใช่เลยนะคะ มีคนหลุดใช่ไหม 34 คนนะคะ โอเค อุ้ย ใครตอบสีน้ำเงินนะคะ หน้าสั่นเลยทีนี้นะคะ รอบ 1 นะคะ คือรอบ portfolio นะคะ ตอบสีน้ำเงินน่าจะแบบง่วงๆแหละเนาะครูว่า <laughs> ไปต่อนะจ๊ะ ข้อที่ 8 นะคะ แล้วรอบที่ 2 ล่ะนะคะ รอบที่ 2 เรียกว่ารอบอะไร มีสติในการอ่าน choice ด้วยนะคะ ค้างเหรอ อ๋อ refresh เอาลูก ได้ไหม สวดมนต์ ออกเลย ตายแล้วนะคะ น้องเน็ตเราแบบ อุ๊ย มีมารยาทมากเลยอะ <laughs> รับของจากเพื่อน ไหว้เพื่อนด้วยนะคะ โอเคนะคะ ตอบถูกต้องนะคะ รอบที่ 2 คือรอบโควต้านะคะ ไปต่อ เฮ้ย ยังไม่มีใครล่ม27ได้นะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ แล้วรอบที่ 3 ล่ะ อันนี้ตั้งสติดีๆนะ รอบที่ 3 ค่ะ เรียกว่ารอบอะไร ตอบผิดใช่ไหมคะ บอกแล้วว่ามีสตินิดนึงนะคะ แก้ง่วงแก้ง่วงนะคะ พลาดไหมคะ มีใครพลาดไปแล้ว หนูมือลั่นค่ะครู นะคะ รอบที่ 3 นะคะ โอเคนะคะ มีคนมือลั่นอยู่ 6 คนถ้วนนะคะ รอบที่ 3 เรียกว่ารอบอะไรนะ admission นะคะนักเรียน เฮ้ยโดนแซงแล้วค่ะ31มาแล้วค่ะไปจ้ะ และรอบสุดท้ายรอบที่4นะคะอันนี้ใครตอบผิดนะรอบที่4นะคะเรียกว่ารอบอะไร นี่ไงกดผิดแล้วเรียบร้อยใช่ไหม <laughs> รอบที่4นะคะ ตอบครบไหมเอ่ย34คน แป๊บนึงนะอีก3วิ มีใครหลุดไปแล้วบ้างไหม โอเคอุ้ยมีตอบผิดด้วยนะคะโอ้น่าจะมือลั่นแหละครูว่านะคะรอบที่4รอบสุดท้ายเนี่ยมีชื่อรอบว่า Direct Admission หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยคือรอบรับตรงอิสระนะคะแต่ชื่อเล่นมันค่ะคือรอบเก็บตกที่เขาบอกว่า4รอบ4รูปแบบรอบที่4ไม่มีอยู่จริงอะ ได้ยินปะเมื่อวานนะคะความจริงมันคือแบบนั้นนะรอบเก็บตกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ1 2 3รับไม่เต็มรอบ4ถึงจะเปิดนะคะดังนั้นเนี่ยรอบ4เลยเรียกว่ารอบเก็บตกมีหรือไม่มีขึ้นอยู่กับแล้วแต่ปีแล้วแต่ว่ามันมีที่เหลือถึงรอบนี้ไหมถ้ามันเต็มหมดแล้วรอบ4ก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ไปต่อยังเป็น31อยู่ค่ะต่อไปข้อ11ค่ะวิชาไหนคะที่เพิ่มเข้ามาใหม่เมื่อปีที่แล้วค่ะวิชาใหม่แสดงว่าข้อสอบต้องไม่เหมือนเดิมนะคะ A level O-NET PAT หรือ TGAT คะวิชาไหนที่เพิ่มเข้ามาใหม่ปีที่แล้วนะคะวิชาไหน O-NET หรือเปล่า เอ๊ะ วิชาไหน เพิ่มใหม่แสดงว่าต้องไม่เหมือนเดิมนะคะ ตอบได้ไหมตอบได้ไหม มีคนตอบ O-NET ด้วยนะคะไม่เป็นไรค่ะวิชาใหม่นะคะที่เพิ่งเริ่มเข้ามาคือวิชา TGAT นะคะบางคนอาจจะบอกครู GAT มันก็คือ TGAT เพราะวะไม่ใช่นะคะ GAT เนี่ยมันจะเป็นการสอบแบบเดิมที่จะเป็นบทความอะค่ะแล้วก็ให้แปลความว่าใครทำอะไรกับใครที่ไหนนะคะแต่ถ้าเป็น TGAT เนี่ยมันวัดสมรรถนะในการทำงานค่ะนะคะแล้วก็วัดภาษาอังกฤษจะแตกต่างกับข้อสอบ GAT ดังนั้น TGAT ถือว่าเป็นข้อสอบใหม่ปีพวกเราใช้ไหมคะ ใช้นะคะแล้วก็ยังแนะนำว่าทุกคนควรสอบ TGAT ถึงแม้ว่าจะเอาหมอหรือว่าแก๊งกสพท.ก็ควรสอบ TGAT นะคะ เอ้ยขึ้นมาแล้วใช่ไหม ไปต่อจ้านะคะข้อ12จ้า ระบบ TCAS ค่ะรอบไหนบ้างที่ต้องสมัครกับทางมหาวิทยาลัยเองโดยตรงนะคะรอบไหนบ้างที่ต้องสมัครเองกับทางมหาวิทยาลัยโดยตรง1 2 3 1 2 1 2 3 4หรือ1 2 4คะนี่เป็นโค้ดตบมือหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะรอบไหนบ้างคะที่ต้องสมัครเองกับทางมหาวิทยาลัยโดยตรง รอบไหนดีคะ ตบมือตามโค้ชจ้ะนะคะ น่าจะหลุดไปแล้ว1คนใช่ไหมโอเคนะคะเก่งมากเก่งมากนะคะรอบที่เราจะต้องสมัครเองกับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยคือ1 2แล้วก็4ค่ะส่วนรอบที่3เนี่ยเป็นรอบที่ต้องสมัครผ่านเว็บไซต์นะคะพร้อมกันทั่วประเทศนะคะเว็บไซต์นั้นก็คือ studentmytcas.com นั่นเอง เฮ้ยปิงปองไฟลุกมากเลยนะคะอ่ะไปจ้ะข้อ13จ้ะ ข้อสอบชื่อว่าความถนัดด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์คือการสอบรายวิชาอะไรนะคะ keyword คือวิศวะค่ะนะคะ TGAT TPAT 1 TPAT 3หรือ TPAT 4คะ เออ วิศวะค่ะนักเรียนมันคือการสอบวิชาไหน เออ คุ้นคุ้นไหมคุ้นคุ้นไหม พูดแล้วนะคะ พูดแล้ว โอเคเก่งมากนะคะมันคือ TPAT 3นะคะนักเรียนยังไม่เฉลยต่อนะมันคือ TPAT 3นะวิศวะ โอ้ปิงปองขึ้นมาแล้วนะคะ ข้อ14ค่ะแล้วรายวิชาที่เคยชื่อว่าวิชาสามัญหรือ9วิชาสามัญค่ะปัจจุบันมันเปลี่ยนชื่อค่ะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรนะคะ TGAT TPAT 1 A Level หรือ TPAT 4ดีคะ เออเดิมชื่อว่าวิชาสามัญค่ะปัจจุบันเปลี่ยนชื่อ อะไรดีอะไรดี ใช่แน่นอนนะคะโอเคเก่งมากนะคะส่งจบเลยมั้งเนี่ยนะคะสำหรับ วิชาเดิมนะคะชื่อว่า9วิชาสามัญปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็น A Level นะคะส่วนรายวิชาเหมือนเดิมทุกประการวิธีการสอบก็เหมือนเดิมทุกประการแค่เปลี่ยนชื่อให้มันไฮโซขึ้นเฉยๆกลัวเพื่อนล้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะไฮโซขึ้นไหม ไม่เลยนะคะแต่จริงๆเนี่ย A Level มันชื่อซ้ำกับการสอบของต่างประเทศตัวหนึ่งอยู่เหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยเวลานักเรียนอ่านเกณฑ์แยกให้ดีว่าเขาหมายถึง A Level ไหนนะคะ ก็ยังเป็นปิงปองว่ะนะคะอ่ะไปต่อข้อ15นะคะวิชาไหนคะที่ถูกเปลี่ยนจากการสอบที่ชื่อ PAT